การตนับุรีผมไมเคิลดิกผมชอบแฟชั่นชอบธรรมชาติผมชอบเท่เอาง่ายๆแต่ว่าผมไม่ชอบเลี้ยงม้าผมมาที่นี่เพราะว่าผมหนีพ่อมาผมมาตามหาเกงรีวาย501แต่ผมหาไม่เจอทั้เท้านเก็บวันนี้เราอยู่กับไมเคิลดิ k นี่แปลว่าควยกัน เนียขาจับค ok ุยนะครับไม่ใช่ครับผมผมชื่อไมเคิลดิกเกอร์ผมอยากถามเรื่องม้าสักนิดหนึ่งนะครับว่าคุณรู้เยอะขนาดนี้ผมอย่าถามเรื่องม้าเลยครับผมไม่ชอบเลยผมไม่รู้นะครับผมมาตามหาเกงยีรีวัยแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็หมวกคาร์บอยรับผมอ่านในหนังสือลุกเกอร์ครับเจอมันก็ผมเลยมาตามหาที่การจนบุรีแล้วก็ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับผมดีวายของแท้มันหายากจริงผมเจอแต่ตามตะวันนาเขาก็หลอกผมว่ามันของแท้ตอนนี้ผมก็เลี้ยงงูวหลายตัวแล้วครับไปๆมาๆก็สองงูให้พี่โตซิคโปร์ครับตอนนี้เขาเลิกร้องเพลงมาหลายปีแล้วก็คุยกันชอบงูของผมมากเขาบอกว่างูเด็กมันอร่อยครับดูครับผมเพื่อนของผมไม่มีความปานนี้ครับค่าคือค่าครับีโตสั่งมาผมก็ต้องค่า เพื่อเป็นทุนในการหาเกงยีนลีวายแล้วก็เสื้อให้เหมือนคอาวบอยสุดอย่างเช่นเจ้าเอลิซาเบธของผมตัวนี้ก็คุณเห็นไหมผมมันสวยผมลูกผมรักมันคือไม้สันดีผมบางทีก็ผมอยากจะได้มันเป็นเมียเป็นผัวของผมผมก็ผมชอบจริงๆผมชอบม้าแต่เด็กๆครับเพื่อนเคยมาให้สีขาเนี่ยแหละครับผมบางวันคุณก็ทำใจไม่ได้ครับโตก็สั่ง เนื้องัวม,มาผมก็หลังเล,เลอยู่นานผลสุดท้ายผมก็ต้องทะเลาะก,กับพี่โตเอางัวไปคืนพ่อแม่มันผมทำไม่ได้หรอกครับผมสงสารมัน ผมอย่างที่บอกผมแค่ต้องการแต่งตัวผมไม่ได้ชอบอะไรผมอยากฝากทุกคนครับฝากก็เลยว่าการเป็นคาวบอยมันง่ายนิดเดียวครับหารองเท้าหนังมาตามตะวันนาสลาดนัดคูกสองร้อยสองร้อยเก่งยีนีวายแหงเลอรก็ไดแล้วแต่ครับผมหมวกเท่ๆทักไปทองใบเรื่องมุ้งเรื่องม้าเป็นหัวสนใจแม่งไอ้เที่ยฝากก้ได้ครับผมอยากเป็นคาวบอยแต่งตัวให้เก่งเท่านั้นอยู่กับผมครับผมไมโครดิก about it.